ผมรู้สึกว่าผมผมได้อะไรกลับไปมากเลยครับ มากกว่าการที่เราต้องมาแข่งขันครับ ในเรื่องการไปต่อยอดผลงานหรือว่าอะไรต่างๆ ประสบการณ์การเรียนรู้ที่เราได้จากเพื่อนๆ แล้วก็อาจารย์ที่เขาตรวจงาน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากพูดแล้วก็ประทับใจมากเลยคือ แต่ก่อนคนอีสานก็เวลาเข้าเมืองกรุงก็จะไม่ค่อยกล้าพูดอีสานครับ แต่ว่าผมมาอยู่ที่นี่แบบคือเพื่อนๆแบบกลับชอบอย่างเงี้ยครับพยายามมาถามคำถามว่าคำนี้แปลว่าอะไรคำนี้แปลว่าอะไรแบบ ผมก็รู้สึกประทับใจนะครับ อย่างน้อยแบบมีคนสนใจที่เราเป็นคนอีสานจริงๆแบบนี้
ก่อนอื่นก็ต้องยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทั้ง สาม รางวัลด้วยครับ คือจริง ๆ สิบ วันเนี่ยความรู้สึกตอนแรกมาก็คืออยากกลับบ้านมาก แต่พอมาอยู่ด้วยกัน สิบ วัน ความรู้สึกแบบความเป็นพี่เป็นน้องกันอบอุ่นนะครับ แล้วก็บรรยากาศการทำงานร่วมกันก็สนุกสนาน ช่วยเหลือแบบร่าเริงกันมากใช่ครับเอ่อเทคนิคแต่ละคนน่าสนใจให้เกิดเกิดความรู้สึกแบบอยากฮึดสู้สู้กับงานตัวเองแบบอยากอยู่ต่อแบบเจอเพื่อนเจออะไรแต่ละวันก็มีความสุขครับ
ตอนมาปฐมนิเทศแรก ๆ ก็รู้สึกว่าแบบก็รู้จักแค่สนิทกับแค่เพื่อนที่แบบมาด้วยกันเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้ามาอีกรอบนึงมันจะแบบมันจะสนุกมากขึ้นไหมอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจ แต่พอมาอีกรอบรู้สึกว่าเออรู้จักกับเพื่อนมากขึ้น สนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าการมาครั้งนี้มันมันได้มากกว่าการที่เรามาทำงาน มันได้แบบมันได้เจอเพื่อนแล้วมันสนุกกับเพื่อนมากๆเลยค่ะ มันได้อยู่กับเพื่อนแบบตลอดเกือบยี่สิบสี่ ชั่วโมง กลายเป็นว่าเราเราก็ได้แบบได้ได้ความสัมพันธ์เพิ่มที่นี่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อบอุ่น
รู้สึกว่าอ่าหนูได้เพื่อนแบบเยอะมากแล้วก็ทั่วภูมิภาคเลยค่ะอืมเหมือนเขาให้โอกาสเราอะค่ะ แล้วก็แบบว่า จะได้มีคนได้เห็นงานเราเพิ่มมากขึ้น เพื่อนแบบ น่ารักมากค่ะแบบเอ่อเดินผ่านมาก็แบบให้ช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์คอมเมนต์ก็เป็นว่ามันมันหกล้ำไปมันนักล้ำไปมันมันงามแล้วมันงามกู้ส่วนเลยแล้วมันก็แย่งกันหมดครับมันก็คือว่าอันนี้มันก็งามนี่มันก็งามนะครับแล้วก็มันดูนักล้ำไปเขาเขาก็บอกว่าให้มันน้อยลงเห็นน้อยแล้วก็โฟกัสแบบจุดเด่นขึ้นมาเอาไปพัฒนาได้ครับก็แต่ละชิ้นนี่ก็คือแยกเป็นงานได้หนึ่งงานเลยนะครับ อย่างเช่นพญานาคเนี่ยก็คืองานหนึ่งงานเลยอยากกับที่ได้ออกมาเลยจากงานนี้ประมาณสิบงานอย่างเงี้ย
ฟางประทับใจที่แบบได้เจอคนใหม่ๆเยอะมาก ได้ประสบการณ์ ได้เจออาจารย์ท่านศิลปิน ไม่เคยคิดไม่เคยฝันที่จะได้มาร่วมงานเลยค่ะ เพราะว่าแบบฟางไม่ไม่คิดว่าคนอย่างฟางจะมีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำดีมากๆคุ้มค่ามากกว่าเงินรางวัลนี้ค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi สวัสดีครับ รู้สึกว่าโครงการในครั้งนี้ทำให้เราเรียนรู้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างมาก เช่น การเรียนรู้การอยู่ร่วมกันระหว่างเพื่อนศิลปินด้วยกัน เพื่อนนักสร้างสรรค์ด้วยกัน ทีนี้เรามาอยู่ที่นี่มันทุกคนมาจากหลายทิศหลายภาคหรือภูมิภาค ทุกคนมีความแตกต่าง มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง แล้วก็เราศิลปะมักจะส่องสว่างให้แก่ให้แก่กันและกันครับผมผมคิดว่าผมมาเนี่ยผมได้เพื่อนทุกคนผมรู้จักหมดเลยครับ ผมว่าทุกคนน่ารักมาก ทุกคนเป็นกันเองหมดหมด คือเราหัวอกเดียวกันหัวอกคนเรียนศิลปะ ผมว่าเราคุยกันง่ายมากเลยครับ ทุกคนเข้ากันได้ดีเลยครับ